ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆมาแนะนำแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเลี้ยงกันนะครับ ราคาอยู่ในเกณฑ์หลักสิบหลักร้อยนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ ราคาไม่แพงครับ พอเลี้ยงได้นะครับ นี่สวยๆครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 21 นะครับ วันนี้ไปรษณีย์เปิดทำการ สามารถจัดส่งได้แล้วครับ ค่าจัดส่งก็เหมาๆ50 บาทนะครับ สำหรับคนที่สะดวกในการโอน แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทางเซอร์วิสให้นะครับ ค่าจัดส่งเหมาๆ70 บาทนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ เรามาเริ่มแนะนำจากไม้ราคาเบาๆก่อนเลยครับ นี่หน้าไม้สวยๆนะครับ เริ่มจากกระถางแรกๆเลยครับ <coughs> โอเคนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่แต่ยังอยู่ในไซส์กระถาง4นะครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับ หนุมานสืบมคานะครับ นี่เป็นไม้ สายเก่าๆเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ อยู่ในไซส์กระถาง4นะครับ แต่ต้องไป up กระถางนะครับ แต่ไม้ล้นกระถาง4แล้วครับ หน้าไม้สวยนะครับ นี่หนุมานสืบมคาป้ายมาแล้วครับ นี่40 บาทนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับหนุมานสืบมคานะครับ อันนี้เป็น กนกมนตานะครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับ นี่ใบนี้มีป้ายมานะครับ เป็นไม้กัดสีนะครับ อันนี้อยู่ในไซส์กระถาง4นะครับ ต้องไป up กระถางเอานะครับ นี่ไม้ล้นกระถาง4แล้วครับ ราคากระถางละ40 บาทเท่านั้นครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ นี่ลูกไม้นะครับสวยๆนะครับ นี่ลูกไม้เมล็ดนะครับ นี่กระถางละ40 บาทนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับ นี่ มี3กระถางนะครับ เป็นยักษ์ปักลันนะครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับ ไม้สายเก่าบอนสีสายเก่าๆนะครับ นี่ ไม้เลี้ยงนอกตู้นะครับ นี่สวยๆนะครับ นี่ยักษ์ปักลันนะครับ ราคาก็เบาๆครับ อยู่ในไซส์กระถาง4นะครับ ราคากระถางละ40 บาทครับ กระถางที่1นะครับ นี่ครับ กระถางที่2นะครับ นี่กระสีป้ายนะครับ กระถางที่2ราคากระถางละ40 บาทนะครับ มีทั้งหมด3กระถางนะครับ นี่ราคากระถางละ40 บาทเท่านั้นครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ ราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับ ใบมีตำหนินิดนึงนะครับ ขอคนรับได้ครับ อยู่ในไซส์กระถาง4นะครับ ราคากระถางละ40 บาทนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้ก็ป้ายเหมือนกันครับ นี่ หล้นกระถาง4แล้วนะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับ นี่ราคากระถางละ40 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นพญาดำรงนะครับ นี่พญาดำรงเป็นบอนป้ายอีกอย่างนะครับ นี่ สีสวยนะครับ สีเข้มๆนะครับ ราคากระถางละ40 บาทครับ อันนี้เป็นไม้ไซส์กระถาง4นะครับ ต้องไป up เอานะครับแหมไม้โตเลยนะครับ40 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เหลือ2กระถางนะครับ อันนี้เป็นนางไหมนะครับ นี่ หน้าไม้สวยๆครับ นี่เป็นบอนป้ายบอนเก่าๆเราครับ ใครที่ชอบเลี้ยงนอกตู้นะครับ นี่เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ40 บาทเท่านั้นครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ กระถางที่1ครับนางไหมครับ ราคากระถางละ40 บาทครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้กัดสีแล้วครับ อันนี้น่าจะมีหัวนิดนึงนะครับ นี่ เป็นยักษ์การุราชนะครับ นี่สวยนะครับ สีมาแล้วครับ40 บาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆครับยักษ์การุราชนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น ชินบัญชรนะครับ นี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ สีเข้มๆครับ40 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับ อันนี้น่าจะเป็นเทวีสุริยาครับ เป็นตัวแผงครับหน้าไม้แผงนะครับ นี่หน้าไม้แผงสวยนะครับ40 บาทนะครับมี2กระถางนะครับ นี่ ครับ ราคาเบาๆครับ40 บาทนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น ธาตุบางแก้วนะครับ นี่เป็นใบหน้าแดงนะครับ40 บาทครับนี่ กระถางที่1นะครับ กระถางที่2นะครับนี่ราคากระถางละ40 บาทครับเป็นหน้าแดงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นบอนสีแบบกัดสีสวยนะครับนี่ อันนี้มีจำนวนอยู่นะครับ นี่เป็นพรพุทธะนะครับ นี่ผมทำไว้เยอะนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ40 บาทนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ กระถางที่1ครับ กระถางที่2นะครับ ราคากระถางละ40 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นลูกไม้นะครับเนี่ยไม้ด่างนะครับ ราคากระถางละ40 บาทนะครับ นี่หน้าไม้ประมาณนี้นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นชมพูพานนะครับ นี่อยู่ในไซส์กระถาง4นะครับ ราคาไม่แพงครับ พอเลี้ยงได้ครับ40 บาทครับ ชมพูพานนะครับ แป๊บนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกสรนะครับเนี่ยแต่ไม่ป้ายนะครับ แต่ใครชอบนะครับ แบบนี้ก็เลี้ยงได้นะครับ บอนกัดสีเม็ดสีขาวๆจุดๆนะครับ นี่ประมาณนี้ครับใบมนๆหน่อยนะครับ ราคากระถางละ40 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับ เดี๋ยวผมขยับไปนิดนึงครับ มาต่อตอนนี้ครับ อันนี้เป็นผีตะโขนนะครับ แต่กระถางนี้ไม่ป้ายนะครับ นี่ แต่ต้นแม่เขาป้ายนะครับ ผีตะโขนนะครับ เป็นบอนกาบนะครับ กาบป้ายนะครับ40 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับ อันนี้เป็นสาวนครนะครับนี่ไปอัพกระถางได้นะครับ สีทองโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่สีเหลืองสีชมพูนะครับ นี่สวยๆครับ ราคากระถางละ40 บาทครับ สาวนครชัยศรีนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นยักษ์นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นยักษ์รามสูรนะครับนี่ สวยนะครับนี่กระสีมาสวยนะครับ ยักษ์รามสูรนะครับ ราคากระถางละ40 บาทครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ กระถางที่1นะครับ ยักษ์รามสูรครับนี่40 บาท กระถางที่2นะครับนี่มี2กระถางนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ไม้จะขยับราคาขึ้นนิดนึงหน้าสวยครับไซส์ใหญ่นะครับ อยู่ในไซส์กระถาง5กระถาง6นะครับนี่ อันนี้สีสวยมากเลยครับนี่ เจ้าจันเพนนะครับนี่หน้าไม้ผมกระถางนี้สวยมากเลยครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่เป็นไม้แลเขาที่แบบว่า ช่วงนี้ราคาก็จับต้องได้นะครับนี่ เจ้าจันเพนนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับนี่สีมิ้นท์นะครับนี่ อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับนี่หน้าไม้สวยมากครับ กระถางนี้ก็ราคาไม่แพงครับนี่ราคา180 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับเจ้าจันเพนนะครับนี่ไซส์ใหญ่ๆเลยครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง5ครับเจ้าจันเพนครับ180 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นหนึ่งในจักรวาลนะครับ นี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ150 บาทนะครับหนึ่งในจักรวาลนะครับ หน้าไม้สวยครับ ราคาก็ไม่แพงครับ150 บาทนะครับ นี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น ศิลาจักรพรรดินะครับ นี่หน้าไม้ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ขอราคา 80 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับ 80 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นกาฆ่าพริกนะครับ นี่หน้าไม้อยู่ในไซส์กระถาง5ล้นกระถาง5แล้วนะครับ นี่ หน้าไม้สวยนะครับ สีเข้มๆนะครับ สวยนะครับ ป้ายแดงๆนะครับ กาฆ่าพริกนะครับ อันนี้ขอราคา 130 บาทนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น พิชชมพูนะครับ นี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับ อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ ล้นกระถาง5มากแล้วครับ นี่พิชชมพูนะครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับ นี่ครับ อันนี้ขอราคา 130 เหมือนกันครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับ ล้นกระถาง5ต้องไปอัพกระถางเอานะครับ นี่เป็น6เป็น7ได้เลยครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับพิชชมพูนะครับ นี่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ นี่หน้าไม้เปิดมาสวยครับ 130 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับ น่าจะเป็นบับเบิลบีนะครับ นี่อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ อันนี้ขอราคาไม่แพงครับ นี่ขอราคา 90 บาทครับ ไม้ไซส์ใหญ่เลยครับ ศิลาหุ้มทองครับ เป็นบับเบิลบีครับ ป้ายเหลืองครับ นี่สวยครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น ใบมีตำหนินิดนึงนะครับ ขอรับได้นะครับ นี่เป็นพุทธคุณนะครับ นี่ขอราคา 120 บาทครับ นี่กระถางนี้ลด ใบมีตำหนิหน่อยครับ นี่ขอคนรับได้นะครับ 120 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวดนะครับ นี่ หน้าไม้ประมาณนี้นะครับ นี่ มีสีเหลืองมาครับ นี่สีเหลืองครับกล้องอาจจะไม่ค่อยแจ่ม สีเหลืองสีขาวนะครับ เศรษฐีปีชวดนะครับ นี่ขอราคา กระถางละ 90 บาทนะครับ นี่หน้าไม้สวยครับ เศรษฐีปีชวดนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับ นี่ใบมีตำหนินิดนึงนะครับ เป็นซันเซ็ตนะครับซันเซ็ตสกายนะครับ นี่หน้าไม้สวยครับ ไม้ไซส์ใหญ่อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ อันนี้ขอราคา 120 บาทนะครับ เอาไป 100 ก็ได้ครับนี่มีตำหนินิดนึงนะครับขอคนรับได้ครับ 100 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น บอนเก่าๆเรานะครับ นี่เคยเป็นไม้แลที่มีราคาอยู่นะครับ ผมมีอยู่กระถางเดียวนะครับ นี่หน้าไม้สวยครับแบ่งไปนะครับ นี่รัตนสินนะครับ นี่สวยๆนะครับ นี่ป้ายสวยๆอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับ 90 บาทครับ หน้าไม้สวยๆนะครับ รัตนสินนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้แม่ฟ้าหลวงครับ หน้าชมพูนะครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับ อยู่ในไซส์กระถาง5ล้นๆกระถางเลยครับ นี่ขอราคาไม่แพงครับ แม่ฟ้าหลวงครับขอราคากระถางละ100 บาทครับมี2กระถางครับ100 บาทครับกระถางที่1ไปแล้วครับ100 บาทกระถางที่2นะครับ แม่ฟ้าหลวงนะครับมี2กระถางนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเทพสุธานะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับบอนกาบนะครับ สีเหลืองครับเทพสุธานะครับแผงมาจากเทพสายลุงนะครับนี่ เขาตั้งชื่อเป็นเทพสุธานะครับอันนี้ขอราคา90 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆเลยครับ ราคาก็ยังอยู่ในเกณฑ์หลักสิบอยู่นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับเรนูนครนะครับแหมป้ายประมาณนี้นะครับนี่เขาก็ตามหากันอยู่นะครับนี่สวยนะครับเรนูนครครับ นี่ครับสวยๆครับแต่ป้ายเป็นสีกระจายเปิดๆนะครับนี่เรนูนครนะครับอันนี้ขอราคา80 บาทนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง4นะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็น น้ำเมืองนนท์นะครับนี่หน้าไม้สวยๆอย่างนี้นะครับ มีหลอดมาแล้วครับไม้แยกหนอนะครับนี่น้ำเมืองนนท์นะครับนี่อันนี้ขอราคา80 บาทนะครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ80 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น สีกาญจนานะครับเนี่ยเจน2เขานะครับนี่ หลอดล่าสุดนี่แบบว่าใบล่าสุดนะครับ ขึ้นสีทองขอบสีทองนะครับสีกาญจนาก็ต้องมีสีทองเข้าหน่อยครับนี่เข้าแล้วนะครับขอราคา80 บาทครับไซส์กระถาง4นะครับต้องไปอัพกระถางนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ทวิภพนะครับเนี่ย เห็นในกลุ่มก็ตามหาเหมือนกันครับทวิภพเป็นบอนกาบนะครับนี่สวยๆครับนี่ กาบขนนกนะครับอันนี้ขอราคา80 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับ80 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นทองสยามนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง4แต่ล้นกระถาง4เลยนะครับนี่ต้องไปอัพกระถางเอานะครับ นี่ครับ หน้าไม้ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นทองสยามครับหน้าแผงนะครับนี่ป้ายเหลืองครับสวยนะครับขอราคา80 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆเลยครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพรพระล่วงนะครับนี่ เป็นบอนสีกัดสีนะครับ เม็ดสีขึ้นนะครับพรพระล่วงนะครับขอราคา80 บาทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ อันนี้เป็นหนุมานตัว9นะครับนี่ต้นนี้มีหน่อขึ้นมาแล้วครับนี่ ต้องไปดูนะครับมีหัวไม่มีครับนี่หนุมานตัว9นะครับขอราคา90 บาทครับอยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นะครับนี่ กระถางที่1นะครับหนุมานตัว9ครับขอราคากระถางละ90 บาทครับ กระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ไม้ใหญ่นะครับนี่ กระถางละ90 บาทไม่แพงครับราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น นางรากสดนะครับนี่ ผมว่าต้นนี้สวยมากครับผมก็มีกระถางเดียวนะครับนี่ก็แบ่งกันนะครับแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับนี่นางรากสดนะครับนี่ขอราคาเบาๆนะครับขอราคา90 บาทครับไซส์กระถาง5นะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ90 บาทเองครับ ราคาอยู่ในเกณฑ์หลักสิบนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นมณีจันทร์นะครับนี่เป็นไม้มณีจันทร์นะครับนี่ อันนี้กระถางนี้หน้าสวยนะครับป้ายด้วยครับนี่ มณีจันทร์นะครับนี่เม็ดสีสวยนะครับนี่ ป้ายนะครับ อันนี้ขอราคา 80 บาทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆมี2กระถางครับ อันนี้จะไซส์ใหญ่กว่านะครับ แต่ก็หน้าไม้ก็กัดสีเหมือนกันครับนี่ขอราคา 80 บาทนะครับมี2กระถางครับ นี่ครับไซส์ก็ต่างกันนิดนึง แต่ก็หน้าไม้จะไม่เหมือนกันก็สวยต่างกันหน่อยนะครับ ขอราคาเบาๆนะครับนี่ราคาไม่แพงครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น บอนใบกลมๆนะครับนี่หน้าไม้สวยๆเข้มๆนะครับ เป็นตับวันเสาร์นะครับนี่ สีสวยนะครับนี่ อันนี้จะใบเป็นใบหนาๆนะครับ ไม่ใช่ใบบางครับ สามารถเลี้ยงนอกตู้นะครับ ตับวันเสาร์นะครับนี่ขอราคา 80 บาทนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับ 80 บาทครับ มาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับนี่บอนป้ายสวยนะครับนี่ อันนี้ขอราคา 80 บาทกันครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่เลี้ยงไว้นานเลยครับ ปู่ฤาษีตาไฟนะครับนี่ อันนี้อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ อันนี้ขอราคา 100 บาทนะครับนี่ปู่ฤาษีตาไฟนะครับ เป็นไม้ใบหอกครับ100 บาทครับ ราคาไม่แพงครับ100 บาทครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็น ด่างเกยชัยนะครับ อยู่ในไซส์กระถาง4นะครับ แต่ล้นกระถาง4มาครับ ยังไม่ได้อัพกระถางเลยครับนี่ เพื่อนๆก็ต้องเอาไปอัพเอานะครับ ถ้าเกิดรับต่อนะครับนี่สวยนะครับ ด่างเกยชัยนะครับ ขอราคา 80 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับ เดี๋ยวแป๊บ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น ไม้กัดสีนะครับนี่ อันนี้เป็นพญามนนะครับ2ใบนะครับ น่าจะมีหัวมั้งนะครับนี่พญามนนะครับนี่ อันนี้ขอราคา 100 บาทนะครับนี่พญามนนะครับ อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ นี่ครับพญามนนะครับ100 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับพญามนครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ไซส์กระถาง6นะครับนี่ ฮกหลงนะครับเอ้ไม่ใช่แหมพูดผิดเลย เป็นกวนอูนะครับเงากวนอูนะครับนี่เป็นฟอร์มกอนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับมีหลายต้นนะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับ170 บาทนะครับ อันนี้ขอราคานิดนึงนะครับนี่ เป็นไม้ใหญ่นะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้ครับเงากวนอูนะครับนี่สวยๆนะครับ170 บาทไม่แพงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม้ใบหอกเป็นลูกไม้นะครับเนี่ยไม้สีดำๆเข้มๆนะครับ นี่ครับ ไม้ไซส์ใหญ่นะครับ อยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นะครับ ล้นกระถาง 5.5 แล้วครับนี่เม็ดสีกระดูกขึ้นสวยนะครับ เป็นลูกไม้นะครับ นี่ครับสวยๆครับ อันนี้ขอราคา 90 บาทครับ ไม้ไซส์ใหญ่นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเพชรเมืองนนท์นะครับนี่ไม้ใหญ่มากเลยครับ ไม้ด่างครับนี่ โอ้อยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นะครับล้นกระถาง 5.5 นะครับ จะส่งลำบาก แต่ก็ส่งได้นะครับนี่ ถ้าโตกว่านี้คงไม่ไหวนะครับ ค่าส่งคง <laughs> จะไปกินหมดนะครับ เพชรเมืองนนท์นะครับ อันนี้ขอราคา 100 บาทนะครับ นี่เป็นบอนป้ายนะครับนี่สวยนะครับ เพชรเมืองนนท์นะครับ อ้าวอันนี้ก็สูงใหญ่นะครับนี่ อันนี้เป็นหนุมานสืบมคานะครับนี่ดูใบดูสีนะครับ สวยนะครับนี่ อันนี้ มีหน่อขึ้นมาแล้วครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับหน่อขึ้นมา2หน่อแล้วครับนี่หน้าหัวก็ต้องจะมีอยู่แล้วครับนี่หนุมานสืบมคานะครับนี่เป็นไม้สวยนะครับ เป็นบอนป้ายบอนเก่าๆแล้วนะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ อันนี้ก็ขอราคา 120 บาทนะครับนี่ เป็นไม้ลงหัวไม้เก่าไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับนี่ ผม ราคาต่ำกว่านี้ก็กลัวว่าค่าส่งเขาจะ <laughs> เสียเยอะนะครับ กลัวจะไม่คุ้มค่าส่งนะครับนี่ ราคาไม่แพงนะครับนี่ ราคาเบาๆนะครับ ไม้กัดสีไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับโอเคนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น พันดาวนะครับนี่ไม้กัดสีนะครับ อันนี้ขอราคา 80 บาทครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนหรือเปล่า เหมือน หนุมาน เหมือนหนุมานนะครับ แต่ผมตีเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะครับนี่ อันนี้ขอราคา 80 บาทนะครับนี่มี2กระถางนะครับนี่อันนี้จะใบจะนั่นนะครับ นี่ครับ2กระถางนะครับ ราคากระถางละ 80 บาทนะครับนี่ สวยๆนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นพลักนะครับนี่ พลักนะครับนี่ เป็นบอนเก่าๆแล้วครับพลักนะครับนี่ชื่อยังติดอยู่นะครับพลักนะครับ อันนี้ขอ 90 บาทนะครับนี่ หน้าไม้สวยๆครับ อันนี้เป็นยักษ์ทศกัณฐ์นะครับนี่กัดสีสวยนะครับมีหัวนะครับนี่ ขอราคา 90 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆนะครับ90 บาทครับมี2กระถางนะครับพลักกับทศกัณฐ์นะครับนี่ เป็นบอนสีเก่าๆแล้วนะครับ หลักสิบนะครับนี่ ก็มีไม้ชมประมาณแค่นี้ครับ สนใจนะครับทักทายเข้ามาได้ครับ เบอร์ก็ 084 ครับ 978 6818 นะครับ เบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับ แต่ผมจะ ตั้งเบอร์วิ่งไว้ที่หน้าจอนะครับ สามารถดูและจดได้นะครับ สนใจราคาและก็ทักทายเข้ามาได้ครับ จดราคานิดนึงนะครับพ่อค้าบางทีจำราคาไม่ได้ครับ ต้องดูราคาอีกนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องถาวรบอนสีไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ